แต่เรากำลังสูบน้ำบาดาลอยู่นี่เนาะ นี่เนาะ หมูฮักกันบ่เทียงนี่
บ่มีฮัก มีแต่หัก
โอ้โบราณอะไรเนาะแบบ คืออันยุคโบราณยุคเก้าศูนย์ <laughs> เป็นหมู่เดียวกันเนาะเฮียนนำกัน ตอนเฮียนสร้างรถยนต์เนาะแต่เฮาก็เฮียนบ่จบจบปีเดียว ไปเฮียนแพทย์ต่อเนาะ
โอ้ย
อ่ะสวัสดีสวัสดีพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะวันนี้แม่นเฮาเนาะนาบ่าวเบ็น ซึ่งเรากำลังสูบน้ำบาดาลอยู่นี่เนาะ นี่ใช้บ่าวเบ็นโซโต้เลยดู <laughs> มันคือควายทะเลมันบ่ถึกแล้วนี่นั่น เออ นี่เนาะน้ำบาดาลเราสะดวกกันเนาะสะอาด
หยุดง่าย
ใช้แห้งข้นเนาะในการโยก
หยุดง่ายออกไว้
ดินเรามัน นั่นมันหม้อเนาะมันหม้อก็บ่อนน้ำบาดาลมันเฮ็ดง่ายเนาะถึงมายังมื้อนี้ก็มันคือมา กินไก่เนาะมามื้อนี้ <laughs> ไอ้ว่าสิอบฟางแล้วเอาเมียนให้งัวเนาะเฟืองเราเนี่ยเนาะ คือสิงัวหลายได้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะมาอยู่เที่ยงนาน้อยๆเราเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสองเลยเนาะได้กินคือจะเป็นบ่ายสี่โมง นี่เนาะ หมูฮักกันบ่เทียงนี่
บ่มีฮัก มีแต่หัก
นี่เนาะไก่กำลังย่างอยู่นี่นะ
มันสุกง่ายกว่านั้นนี่
อืมบ่สุกง่ายแบบนี้นะ
บ่ได้กินดอก มื้อจะมากินเด้อ
กินบักนอดนี่ก็บ่าวจำปีนอนหลินโทรศัพท์นี่
ลงไปข้างนอก
ไก่บ่าวเบ็นซัพพอร์ตมือ
โซฟาจะได้ยังวะ
โอ้โบราณอะไรเนาะแบบ คืออันยุคโบราณยุคเก้าศูนย์ <laughs> แบบสภาพเพิ่นครัวเฮาเลยแบบคืออะไร เตาก็บ่มีนะรุ่นนี้
เอากินแบบหยัดยุกเด้
เออซานพากระเตะแบบย้อนยุคขนาด เล็กปิ้งก็บ่มีนะมีแต่ไม้ไผ่นะเสียบ <laughs> ถ่านก็บ่มีมื้อนี้ บ้านๆมื้อนี้บ้านๆชี้มือบ่เบ้นได้เอือบพอจริงไข่
เค็มแน่นอน
เข้มแน่นอน เนาะจะไปเดี๋ยวจะไปอ่ะ เลาะเบิ่งดินบ่เบ้น เนาะดินเราก็กว้าง แม่นเบิดเลยเนาะแถวนี้เนาะ ทั้งพุ่นก็ไม่มีงัวมีนาเรา อันนี้ก็น้องสะเนาะน้องสะตื้นๆหนึ่งดอกบ่เลิกน้องสะนี่ นี่กรมขามเรา อาจจะมาเบิ่งนานผักก่อนเนาะแล้วปลูกผัก มาเก็บบักเพชรเลย ไปเฮ็ดแจ่วกินปิ้งไก่ บ่เบ็นเราก็ปลูกผักคายนะบ่เบ็นนี่ เป็นหมู่เดียวกันเนาะเฮียนนำกัน ตอนเฮียน สร้างรถยนต์เนาะแต่เราก็เฮียนบ่จบเนาะจบปีเดียว ไปเฮียนแพทย์ต่อเนาะ ส่วนเราก็เฮียนต่อของกัน เบ้น บักเพชรนี่คือสั่นๆนี่ บักเพชรมันเป็นหยังคือสั่นแท้ โอ้ย ตัดมันโลด เบ็ดมันหน่วยหน่อยนะมันสั่นนี่เนาะ เรามันเบิดยามมันบ่งาม แล้วนี่ก็มีเนาะเพชรเขาก็บ่จักเอาขี้เถ้ามาใส่เบ้นคืองามโลดอันนี้นะ ใส่ขี้เถ้าใส่เปลือกไข่แล้วมันจะงาม อันนี้ก็เฮาก็บ่จักเนาะเนาะเฮาเบิ่งคลิปเพิ่นเว้าคือกันเนาะเพิ่นใส่ขี้เถ้าใส่เปลือกไข่ อืม เนาะบักเพชร ส่วนหน้าเราเนี่ยบ่ได้มีไผผ้ามีหยังดอกเนาะเราก็มาอยู่เผาหน้าเนี่ยเนาะเพราะว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เบ้นแบ้ก็แบ้มึงบ่เบ้น ง่วยกูเอารถไปแบ้ไผมากินยังไง ผักบัวมีบ่เบ้น เนาะจะมาลกผักหอมมัน ที่ปิ้งตำให้เจียว เนาะมื้อนี้เอามากินอยู่หน้าเราเนาะชวนอีกมื้อหน้าจะพาเราเมื่อกินอยู่หน้าเฮาเนี่ยอยู่สวนบ่าวลาวบ้านบกกันพุ่นแหละเนาะ เพราะว่า <laughs> เฮานี่ออกทั่วตลอดเนาะแต่ว่าคนเมื่อเฮือนเฮานี่จะบ่ค่อยมีเนาะเพราะว่า ไผก็อยู่สวรรค์เนาะคันสิเมื่อก็มันไกลเนาะ ยุ่งยากน้ำมันก็แพงเดี๋ยวนี้ อืม เนาะทุกคนตอนนี้เรากำลัง เบิ่งบ่าวเบ็นปิ้งไก่ ลังจี้มะกอก หนึ่งสองสามสี่นี่ก็พักเก็บมากินนี่ ใช่ยังเพชรนะ
นี่
โอ้ไม่ชัว <laughs> ส่วนมะกอกกะทั้งหัวนี่เลยเนาะ นี่ เป็นหมากเป็นหมากอยู่ ง่ายๆเนาะสบายสบาย ไข่มันตกใส่หลังคา
พอเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ชุกนี่นะ
กำลังสิสูงตำแจ่วได้ก็สู้โดดเลย มันเป็นเรื่องยาก
อ่าเจ้า
อ้าว พวกเรามาตำแจ่วได้ก็สุกแล้วแหละ
ชุกไปในโต
เดี๋ยวมันสุกเลยเนี่ย บ่ได้ค้างซ้ำกำลังดัดนะ
อืมได้กินไข่ดิบก็คัก
กำลังดัดอันนั้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี บ่าวลาวบ้านบกนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่เถียงนาเส้นเก่าเส้นเคย อืม
มาอย่าง
มา
เจล
นี่ก็มีปิ้งไก่ใส่มะกอก สีหน่วยอืม กับบรรยากาศคึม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 แดดแดด คือฝนสิตกแต่ก็บ่ตก
นี่มันบ่หมกเพชรคนนี้
นี่ก็ทานคำไซเพิ่นก็กำลังสิตำมักพริกเนาะ ตำแจ่ว
อืม
กินกับปิ้งปิ้งไก่
โอ้ผัก
นี่ก็ ผักปิ้งเพิ่นเนาะ
ผักยังนี่
หอมป้อม
ผักชี
ภาษาไทยก็เอิ้นผักซีผักซีอีหยังล่ะวะบ่ฮู้
มันอีกตัวหนึ่งนะเอิญผักอย่างสักมันกับผักชีเขาเอิญผักชีแต่
อืมกับผักซีอ่ะนะภาษาลาวเขาก็เอิ้นผักซี
เอออันเขาเอิญหอมป้อม
เสร็จ อืม
ไทยเอิญอะไรอย่างสัก
กับผักซี
อันผักอันนั้นเลยจ้ะ
ก็บ่ฮู้กันแหละ
ฮะ
บ่ฮู้แหละ เพิ่นก็กำลังลงมือเนาะทานหมอเพิ่น
อืมอันนั้นก็ยังก็
ตอนนี้ก็
อันนี้มาโตะ
อายิโนโมโตะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะ กินอะไรก็แซ่บหลายนั่นแหละ
พอบ่ โอ้
เดี๋ยวนะ
ใช่กันเลย
ปิ้งไก่เฮาใหม่นะสองเนี่ยอืม
เฮ็ดดีๆได้ใหม่ได้
อันนี้ก็ปิ้งตับ
โอ้โหบอกว่าจะเอาตับใจเลย
ปิ้งตับเอาไว้ปิ้งเอาไว้เอาไว้แจ่ว อืมมะกอกจี โซฟาโซฟาพี่น้องโอ้ย <laughs> โอ้มาแล้ว ไพ่สำเนียงให้ใหม่เกิน <laughs> หนังเผาจังไงวะ โอ้หน้าตาคมงาม ให้ตายใช่หมดเลยสภาพ
หมดเลย
ขอเกรียมเกรียมขอเกรียมเอาไม่ไหม้นะครับ
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็หลังจากเขากินไก่กินยังแล้วแล้วก็สิกลับเดินทางเนาะตอนนี้ก็ สิบหกโมงแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็จะ ลาบ่าวเบ็นแล้วเนาะวันนี้เนาะเขาก็จะได้เดินทางกลับเนาะ โอกาสหน้าจึงพ้อกันใหม่เนาะ สมื้อนี้ก็มาแบบพาๆพังๆเนี่ยบ่ได้เกียมหยังเนาะ ตอนนี้ก็นี่นะรถเขาก็สิเดินทางกลับเนาะ ได้มะกอกบ่าวเบ็น เมื่อเนาะนี่เนาะต้นมะกอกเราหาแนวมาปลูกอยู่เนาะเฮาก็ ซึ่งเรากำลังตัดไม้ทางพุ่นเนาะ ตัดไม้เฮ็ดเถียงแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปของพวกเรา สำหรับคลิปนี้บาย